ไม่ได้มารีวิวเครื่องดื่มนะครับ ต้องบอกก่อนนะว่าเพราะว่าผมเนี่ยไม่สนับสนุนการดื่มแอลกอฮอล์อยู่แล้วนะครับ แต่วันนี้นะฮะจะมารีวิวไอเทมตัวนี้นะครับ ที่ผับบาร์ร้านเหล้าควรจะมีนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับสาวๆนะครับ ลูกค้าสาวๆที่แบบว่าพรุ่งนี้เป็นวันทำงาน แต่ว่าอยากจะมาดื่มเบาๆสวยๆนี่ครับ เสิร์ฟแบบนี้เลยเป็นเซตแบบนี้เดี๋ยวมาดูเลยครับ
ใส่น้ำแข็งนะครับก้อนเล็กลงไปนะครับ ประมาณสักครึ่งหนึ่งของแคปซูลก็ได้นะครับ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำเปล่าก็น้ำก๊อกนี่นะครับไม่ต้องใช้น้ำดื่มนะฮะแล้วก็ใช้ขวด 200 มิลลิลิตรนะครับนี่ครับยัดลงไปในจุกยางนะครับ แล้วก็ครอบลงไปแบบนี้นะครับ ทิ้งไว้สัก 5 นาทีก็เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยนะครับ เย็นเจี๊ยบๆเลยนะครับ พร้อมเสิร์ฟให้กับลูกค้าแล้วนะครับ โอเค จริงๆ ดื่มกับโทนิกก็ได้นะครับ แต่ว่าวันนี้คุณลูกค้า request มาเป็นแบบนี้อ่ะมาแล้วครับคุณลูกค้าครับ เย็นๆเลยครับผม
โอ้ อืม เยอะ ชิมหน่อยเนาะ อืม โอ้ แม่ อร่อยมาก แม่ มาชิม เร็วๆเร็วๆ